ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็น 4 ท่าโยคะลดพุงลดโรคกันนะคะ การฝึกโยคะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับลำตัวเพื่อช่วยให้ลดพุงได้ด้วยนะคะ เพราะว่าพื้นฐานของการเริ่มเนี่ยเราอยากจะลดพุงก่อนนะคะ แต่ว่าในบางท่าของโยคะนอกจากลดส่วนเกินแล้ว เรายังสามารถช่วยกำลังหลังให้แข็งแรงด้วยนะคะ เริ่มจากการนอน พับเท้าขวาค่ะ แล้วมือซ้ายจับข้อเท้า เหยียดแขนขวา แล้วเอาศีรษะบริเวณหน้าผากวางไว้ที่พื้นค่ะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยกตัวขึ้น ยกขึ้นทั้งหมดของร่างกายนะคะ วอร์มก่อนนะคะ แล้วค่อยๆลดลงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำซ้ำทั้งอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะยกขึ้น หายใจเข้า ยกขายกแขน ยกขึ้นหมดทุกอย่างในร่างกายเลยนะคะ การฝึกโยคะที่ดีคือเราจะต้องวอร์มจากท่าง่ายๆก่อนนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ พับขาซ้ายค่ะ มือขวาจับ มือซ้ายนะคะ เอาศีรษะวางไว้ค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก ยกแขน ยกขา ยกทุกอย่างขึ้นนะคะ ใช้กำลังจากท้องค่ะ เกร็งไว้ค่ะ แล้วค่อยๆลดลงค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก ยกทุกอย่างค่ะ แล้วค่อยๆลดลงค่ะ คลายออกนะคะ วางมือข้างลำตัวนะคะ เอาหน้าผากวางไว้ที่พื้น เป็นการพักสักครู่ค่ะ เอาพับเท้าทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะ จับบริเวณข้อเท้าค่ะ แล้ววางคางที่พื้นนะคะ หายใจเข้า แล้วค่อยๆเปิดสะบักขึ้น หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆยกลำตัวขึ้นค่ะ วางไว้ 3 2 1 วางค่ะ ทีนี้เราจะยกเท้าขึ้นแล้วเราจะโยกด้วยนะคะ หายใจเข้า หายใจออกยกตัวขึ้น เอียงไปทางซ้าย เราจะเอียงไปทางขวานะคะ ตะแคงตัวซ้ายขวาเสร็จแล้วเราก็จะโยกหน้าโยกหลังนะคะ เราวางตัวกลับลงมาค่ะ เหมือน เปิดอกด้านหน้าด้วยนะคะ ยกลำตัวนั่งทับส้นเท้านะคะสุดท้าย ท่าหมอบ เป็นท่าแก้จากเมื่อกี้นิดนึงนะคะเพราะเรา แอนหลังค่อนข้างเยอะนะคะเราใช้กล้ามเนื้อหลังค่อนข้างเยอะนะคะ พักสักครู่อยู่ในท่านี้สักครู่นะคะ ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมานะคะ พร้อมกันเลยยังคะเดี๋ยวเราจะไปท่าสุดท้ายนะคะ มา ท่าสุดท้ายของเรานะคะ นั่งชันเข่าขึ้น ถ้าใครนั่งแล้ว เจ็บกระดูกก้นกบแหลมเอา หมอนมารองหรือเอา ผ้าขนหนูมารองนะคะ หายใจเข้าหายใจออกเอามือจับที่ หัวโป้เท้านะคะ นิ้วชี้เกี่ยวไปที่หัวนิ้วโป้เท้านะคะหายใจเข้าหายใจออกยกเท้าขึ้นหาเพดานค่ะ ถ้าฝึกใหม่ๆเริ่มจากท่านี้ก็ได้นะคะค้างไว้ 15-30 วินะคะเอนไปทางด้านหลังเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าใครฝึกนานแล้วพยายามกางขาออกนะคะ กางออกเท่าที่ไหวนะคะ ค้างไว้3 2 1อย่ากั้นลมหายใจนะคะค้างไว้นะคะ หายใจเข้าค่ะหายใจออกค่อยๆดึงขากลับมาค่ะเดี๋ยววางเท้า ลงที่พื้นค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะ เป็นการคลายจากท่าเมื่อกี้นะคะค้างไว้3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ4ท่าในวันนี้ช่วยลดพุงนะคะลองฝึกกันดูนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ